แน่นอนครับว่าทุกคนรู้จักเมนูก๋วยเตี๋ยว แต่ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของเมนูนี้ และเมืองไทยมีก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก๋วยเตี๋ยวโบราณนั้นหน้าตาควรจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
แน่นอนครับว่าก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยที่ทุกคนรู้จักนั้นมีมากมายหลายแบบ เช่นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แต่ก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร จากการศึกษาทางประวัติศาสตร์พบว่าเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันห้า ข่าวการค้นพบชามก๋วยเตี๋ยวชามแรกและเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกในสภาพสมบูรณ์มีอายุมากกว่า สี่พัน ปี ถูกค้นพบและเก็บรักษาไว้ในแหล่งโบราณคดีทางภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน โดยทีมนักโบราณคดีทั้งหมดต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ต้นกำเนิดของอาหารชนิดเส้น หรือก๋วยเตี๋ยวนั้นที่ในหลาย ๆ ประเทศมีการทำทานกัน มีต้นกำเนิดมาจากที่เดียว นั่นคือประเทศจีน ในประวัติศาสตร์จีนก๋วยเตี๋ยวถูกกล่าวถึงครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ฮั่นช่วงเวลาประมาณปีคศ ยี่สิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบ หลักฐานการค้นพบเส้นก๋วยเตี๋ยวโบราณที่ถูกค้นพบได้ถูกนำมาตรวจวิเคราะห์หาวัตถุดิบที่ใช้ผลิต พบว่าทำมาจากข้าวฟ่างสองชนิด นั่นคือข้าวฟ่างไม้กวาดและข้าวฟ่างหางหมา ส่วนจุดกำเนิดของก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนั้นจากการศึกษาพบว่าเกิดขึ้นในครั้งสมเด็จของพระนารายณ์มหาราช ในครั้งนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เปิดประเทศในการทำมาค้าขายกับนานาประเทศ หนึ่งในนั้นคือประเทศจีน สาเหตุที่มีจุดกำเนิดเกิดขึ้นของก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนั้น เนื่องจากว่ามีชาวไทยบางกลุ่มได้มีโอกาสทำมาค้าขายกับชาวจีน เพราะชาวจีนนั้นได้นำอาหารประเภทเส้นเช่นก๋วยเตี๋ยวมาทำทานบนเรือทุกวัน และได้คลุกคลีกับชาวไทย และชาวไทยได้มีโอกาสลิ้มลองกินก๋วยเตี๋ยวของชาวจีนที่อยู่บนเรือ และมีโอกาสได้นำก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเผยแพร่ให้กับคนไทยได้ลองทาน และมีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่นำขึ้นจากเรือ ในยุคนั้นคนไทยรู้สึกแปลกใหม่กับอาหารประเภทเส้นเป็นอย่างมาก แต่อาหารประเภทเส้นก็มีการแพร่ขยายไปทั่วกรุงศรีอยุธยา และแพร่ไปอย่างไม่หยุดจนทั่วประเทศไทย หลังจากนั้นคนไทยก็ได้รู้จักอาหารประเภทเส้นเช่นก๋วยเตี๋ยวมากขึ้นมากขึ้น จนมาถึงยุคของท่านจอมพลปพิบูลสงคราม ซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในยุคนั้น จากการนำก๋วยเตี๋ยวชาวเรือของชาวจีนนั้นขึ้นมาบนฝั่งของกรุงศรีอยุธยา ชาวจีนที่ทำก๋วยเตี๋ยวทานทุกวันแน่นอนครับ ชาวจีนมีความเชื่อว่าเวลาทำอาหารประเภทซุปหรืออาหารต่างๆ พวกเขาจะใส่เครื่องสมุนไพรหรือเครื่องตุ๋นยาจีนเพื่อบำรุงสุขภาพ แต่คนไทยก็มีการนำสูตรก๋วยเตี๋ยวชาวเรือของชาวจีนนั้นมาดัดแปลงเป็นก๋วยเตี๋ยวต่างๆ มากมาย โดยหนึ่งในนั้นคือมีการคิดสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นคือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย โดยในยุคของจอมพลปพิบูลสงครามนั้น ในยุคนั้นเป็นช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองภาวะเศรษฐกิจตกต่ำท่านจึงออกนโยบายให้คนไทยหันมาทานอาหารประเภทเส้น นั่นคือก๋วยเตี๋ยว
ส่วนก๋วยเตี๋ยวโบราณนั้นแท้ที่จริงแล้วสูตรและส่วนผสมของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั้นจะต้องมีเครื่องตุ๋นยาจีน เพราะคนไทยเองได้นำสูตรและส่วนผสมจากคนจีนที่ทำกินอยู่บนเรือออกมาเผยแพร่หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ จากหลักฐานทางโบราณคดีสรุปได้ว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวนั้นมีมากว่า สี่พัน ปี และผู้ที่เป็นเจ้าของเมนูก๋วยเตี๋ยวนั้นก็คือประเทศจีน และก๋วยเตี๋ยวโบราณที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเกิดจากที่คนไทยนั้นได้ไปนำสูตรก๋วยเตี๋ยวของคนจีนที่ทำกินอยู่ในเรือออกมาเผยแพร่ และนี่ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาของเมนูก๋วยเตี๋ยววันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ